สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น iPhone สิบสอง นะคะ เครื่องนี้กล้องหลังสั่นนะคะ กล้องหลังที่เสียเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่นะคะ กล้องหลังมันสั่นนะคะ เวลาเปิดมามันสั่นนะคะ เป็นกันเยอะมากนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะคะ กล้องหลังก็จะไม่สั่นแล้วนะคะ ของบางคนเนี่ยสั่นตลอดเวลาเลย หรือว่าของบางคนเนี่ยสั่นจังหวะเดียวนะคะ จังหวะเปิดกล้อง ของบางคนนะคะ ต้อง ปิด ปิดใหม่นะคะ มันถึงจะไม่สั่นนะคะ แต่ของบางคนเนี่ยเจอกันบ่อยนะคะ ก็คือสั่นตลอดเวลานะคะ ก็จะทำการแก้ไขตัวสั่นไปนะคะ ตัวสั่นเนี่ยชอบเสียกันบ่อยนะคะ พวก iPhone นะคะ พวกระบบ สั่นนะคะ เขาให้มา เยอะนะคะ ระบบสั่นเนี่ยมีหลายแกนนะคะ แต่เวลามันเสียขึ้นมานะคะ มันก็จะทำให้กล้องหลังเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็กล้องหลังสั่นไปเลยนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ กล้องหลังไม่สั่นแล้วนะคะ ไม่มีอาการสั่นใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือหลังจากเปลี่ยนไปนะคะ นี่กล้องหลังไม่สั่นแล้วนะคะ กล้อง ศูนย์จุดห้า คูณนะคะ กล้องหนึ่งคูณไม่สั่นนะคะ กล้องวิดีโอ ศูนย์จุดห้า คูณ กล้องหนึ่งคูณนะคะ นี่นะคะ อ่า ไม่สั่นเลยนะคะ ตัวกล้อง ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งคูณนะคะ ไม่สั่นนะคะ กล้องถ่ายบุคคลนะคะ ก็ไม่สั่นนะคะ กล้องพาโนไม่สั่นนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ กล้องหลังไม่สั่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนกล้องหลัง ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ขอบคุณค่ะ